สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันจะพามาที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายค่ะ อยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ทางเข้าชมปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลย ด้านนี้จะเป็นทับหลังสลักภาพพระอินทร์ประทับนั่งชันเข่าเหนือช้างเอราวัณค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดอะค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ปราสาทหินพิมายกันเยอะพอสมควร พลับพลาเปลื้องเครื่องนะคะ จะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภายในแบ่งออกเป็น2ห้องค่ะ จะอยู่ด้านทิศตะวันตก ภายนอกปราสาทพิมาย สันนิษฐานว่าจะใช้เป็นที่พักสำหรับการเดินทางและเตรียมพระองค์ของพระมหากษัตริย์ เจ้านายชั้นสูง ยามที่เสด็จมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาภายในปราสาทพิมายค่ะ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ 16 ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ประตูก็จะตรงกันทุกบาน
絶対嘘でしょ。最近付け足したでしょ。
จะมีทางเดินด้านนอกนะคะ รอบๆพลับพลาเปลื้องเครื่อง เนี่ยค่ะ ทางเดิน ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณหน้าต่าง ที่สามารถส่องออกไปด้านนอกได้ จะมีทางเดินแบบนี้เลยค่ะ รอบตัวพลับพลาเปลื้องเครื่อง นี่ก็จะเป็นด้านใน ด้านในก็จะถูกแบ่งออกเป็น2ห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นประตูทะลุไปจนถึงสุดท้ายเลยค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีกี่ห้อง เดี๋ยวเรามาดูห้องด้านซ้ายก่อน ด้านนี้ค่ะ จะเป็นห้องโถงยาวๆ นี่ก็คือห้องแรก เพราะว่าด้านในเขาบอกว่าจะแบ่งเป็น2ห้องนะคะ แล้วก็ห้องที่2ประตูก็จะอยู่ด้านนี้ เหมือนกันค่ะ เป็นห้องยาวๆ แต่ว่าถ้าด้านในประตูตรงนี้ ก็จะเป็นห้องแคบๆ ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็จะมีหลายห้อง มีประมาณ3ห้องค่ะด้านนี้ ถ้าเป็นห้องตรงกลางห้องโถงตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเราเดินตรงทางเดินรอบนอกนะคะ ก็คือจะมีทางเดินรอบนอก ไปจน รอบปราสาทเลย ไม่ใช่สิ อันนี้ก็คือพระพาเปลื้องเครื่อง จะอยู่ด้านทิศตะวันตกของปราสาท ทางเดินรอบนอกนะคะ ก้อนหินใหญ่มาก ก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ทึ่งเหมือนกันนะคะ คนสมัยโบราณสามารถที่จะขนก้อนหินเนี่ยค่ะ ขนก้อนหินขึ้นมา สร้างเป็นปราสาทแบบนี้ แล้วการตัดก้อนหินแต่ละก้อนนี่คือเขาตัดยังไง ใช้อะไรในการตัด อันนี้ด้านหลัง สะพานนาคราชนะคะ เป็นบันไดขึ้นสู่ตัวปราสาท มีลักษณะเป็นลานยกพื้นรูปกากบาท ตามคติความเชื่อในการสร้างปราสาทของศาสนาฮินดู เป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ สะพานนี้จะสลักเป็นลำตัวนาคชูคอแผ่พังพร เป็นนาคเจ็ดเศียรค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปได้เลย นี่คือสะพานนาคราช เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชม ด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนิดนึงค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นซุ้มประตูและกำแพงแก้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงตัวปราสาทแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อบัวสระบัว ก็จะมีอยู่4บ่อ นี่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปภายในซุ้มประตูและระเบียงคดนะคะ ก่อนที่จะถึงตัวปราสาท หลุมบรรจุวัตถุมงคล ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะก็คือปรางหินแดง ก็จะเก่าแก่มากนะคะ ก็ห้ามเข้า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออาจจะผุพังกลัวจะหินจะถล่ม ก็ให้ชื่นชม ด้านนอกได้ นี่ค่ะ ปรางหินแดง ก่อด้วยหินทรายสีแดง ตั้งอยู่บนฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ก่อเป็นมุกยื่นออกไปทั้งสี่ด้านนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงปรางพรหมทัตนะคะ ก่อด้วยศิลาแลง มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุม ประตูก่อเป็นมุกยื่นออกมาทั้ง 4 ด้านนะคะ ภายในประดิษฐานรูปจำลองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ
ถ่ายรูปเนี่ยในคนยังก็เชื่อในสิบเลย ในสิบสั่งให้นายคนทำอะไร
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในนะคะ
นี่ก็
นี่ค่ะ รูปจำลองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เรามาถึงปรางประธานแล้วนะคะ ก่อสร้างด้วยหินทรายขาวมีส่วนประกอบสำคัญคือด้านหน้าจะเป็นมณฑปเชื่อมต่อกับเรือนธาตุโดยมีฉนวนกั้น เดี๋ยวเราเข้าไปในปรางประธานกันก่อน
ไม่ยอมหนูเลยอ่ะ
พอเราเข้ามาด้านในนะคะ อันนี้ก็จะแบบรู้สึกเย็นขึ้นมาทันที เพราะว่า เนี่ยค่ะจะมีส่วนของด้านบน ตอนนี้เราก็จะเดินออกมาทางด้านหลังนะคะ ด้านนี้ก็จะมีโซนที่ห้ามเข้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันตราย หินก็เหมือนจะแบบ ประมาณว่าไม่แข็งแรงแล้ว ด้านนี้น่าจะเป็นด้านหลังสุดท้ายแล้วค่ะ น่าจะเป็นทางออกด้านหลัง เพราะว่าที่เราเห็นก็จะมีกำแพงด้วย นี่ค่ะ ก้อนหินแต่ละก้อนใหญ่มาก
And God is not just dark like this. God is sitting very
ประตูด้านหลังแล้วนะคะ สุดทางแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะคะว่าคืออะไร ด้านนี้นะคะก็จะเป็นทับหลังสลักภาพเล่าเรื่องรามเกียรติ์ นี่ค่ะ แต่ละแผ่นก็จะมีบอกไว้ว่าคืออะไร ด้านนี้จะเป็นทับหลังสลักภาพพระนารายณ์ เดี๋ยวดูอันต่อไป ทับหลังสลักภาพพระนารายณ์ นี่นะคะ ความสวยงามของปราสาทหินพิมาย ตั้งอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นปราสาทเก่าแก่ของประเทศไทย เป็นปราสาทของประเทศไทยเรา อย่างแน่นอนค่ะอันนี้ ต้นไม้นะคะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลย อายุน่าจะหลายร้อยปี ด้านข้างของปราสาทหินพิมายนะคะ ด้านข้างต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ อายุน่าจะประมาณหลายร้อยปีแล้ว ปราสาทหินพิมายด้านข้างนะคะ ฐานวิหารและสระน้ำนะคะ ฐานวิหารสร้างขึ้นราวปลายสมัยอยุธยาได้ร่วมกับสระน้ำทั้ง 4 มุมของลานชั้นนอก จะมีทั้ง 4 มุมเลยนะคะของลานชั้นนอก ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ดูจากราก หลายร้อยปีแน่นอน ตอนนี้เราก็พาเดินชมปราสาทจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ